เอาไปสิเอาเอาเอาไปทางหน้าก็ได้เอา อย่าไปเสยกับตะนวยเด้อ ตะนวยกำลังมาน่ะ อ่ะไปไป ได้แน่นะ โอ้ย
ไปก่อนไปยายก่อนแล้วบ๊ายบาย
แม่อย่าเข้าป่าสิ แม่นั่งตรงๆสิแม่ทำไมนั่งเอียงๆอ่ะ เพลงใคร ค่อยๆสิคะค่อยๆค่อยๆแล้วจะถอยหลังกลับมาเป็นไหมน่ะไม่ต้องไปไกลเด้อไปแค่บ้านยายเรืองแล้วก็ตีโค้งกลับมาก็ได้ ขับให้ตรงเลนเจ้าของนี่ดิคนขับรถอ่ะ กลับมาได้แล้วอย่าไปไกลหลายเดี๋ยวหมาไล่กัด
รีบเลย
เป็นถึงแยกนู่นละเนาะ คุณยายค่อย ไม่รอแล้วมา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 ช่วยกันดู อุ้ยวิ่งตามเลยอุ้ย โอ้โห โอ้โห
กลับไป
เออ ไปดูยายสิลูก
เฮ้ย
รถมาเห่าเต็มเลย ปอนเดี๋ยวเพิ่งเข้ากล้องปอน ปล่อยแกฉายเดี่ยวก่อนแกเก่ง นั่นแหละ เอาหลบทางรถเขาหน่อยลูก ยายบวกตะชูเลยตะชูมาแล้วยายบวกเลย ตะชูตะชูเอาเปล่าสองล้อกับสามล้อยายบวกเลย คนสวยหัดขับรถ แม่มีแต่ไหมน่ะ ตรงไหนบีบดิ โอ้ แล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว ทำไมไม่หัดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่ะ อ่ะไปยาวไปยาวไป เอาตรงไปไปกลับรถให้หมาเห่าข้างหน้านู้นอีก เออ อ่าเปิดซ้ายเปิดขวาตรงไปเวลาหมาเห่าก็บีบแต่นานๆเขาจะได้รู้ นู่นน่ะยายดีคอยสวนอยู่นู่นน่ะ <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวนี้ยาวไปยาวไป โอ้ยเก่งแล้วตอนเนี้ยขโมยรถออกเที่ยวคนเดียวได้แล้ว เดี๋ยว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  ถ่ายคลิปก่อน ทางดีขับน้อยขับใหญ่เลย ฮะ ไปกลับบ้าน ถ่ายหลายรอบแล้วไป เออเห็นไหมนะหมามันก็หลบนะบีบแต่เข้าไปโฉบยายอ้วนหน่อย ยายอ้วนก็อยู่ในครัวน่ะ ระวังหลุมเด้อ อึบ <laughs> นั่นแหละที่กว้างๆโอ้โหมีกัด
โอ้โอ้โอ้
บ้าว
ถอยถอยถอย
หมาไล่เห่าก็ได้ เออแกไม่เข้าเลน
เฮ้ยเราก็เล่นเหรอ
เอามามาไม่ต้องไปซุกมันช่วย ตามมันโลด
ตามโลดเราสามล้อไม่คว่ำหรอก
ตามมันโลดใส่ปลอกขาแล้วล่ะ ทางไม่ดีมันกระตุกไง เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยังคุณยาย